สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่นานามีนิทานสนุกๆ มาเล่าให้น้องๆฟังอีกแล้วค่ะ วันนี้มีนิทานชื่อเรื่องว่า เจ้ายักษ์ปากเหม็น เป็นนิทานฟอฟันนะคะ เด็กชายไข่แดงและเด็กหญิงไข่ดาว เป็นพี่น้องกัน ทั้งสองอาศัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ซึ่งใจดีในบ้านหลังคาสีเขียว มีธงแดงปักบนหลังคา วันนี้เป็นวันอาทิตย์ หลังรับประทานอาหารเช้า ไข่แดงกับไข่ดาว ก็ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวสวนสนุก ที่สวนสนุกมีเครื่องเล่นมากมาย ทั้งชิงช้าสวรรค์ ม้าหมุน รถไฟเหาะ ไข่แดงและไข่ดาวก็เล่นกันอย่างสนุกสนาน จนถึงเวลาเที่ยง ทั้งไข่แดงและไข่ดาว ก็นำอาหารที่เตรียมมาไปนั่งกินในเรือ แล้วทั้งสองก็เผลอหลับไป ในขณะที่ไข่แดงและไข่ดาวหลับไปนั้น กระแสน้ำก็พัดพาเรือไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนถึงป่ามหัศจรรย์ แล้วทั้งสองก็ตื่นขึ้นมา ไข่ดาวก็ถามว่า พี่ไข่แดงที่นี่ที่ไหนกัน ไข่แดงยังไม่ทันได้ตอบ ก็ได้ยินเสียงหนึ่ง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันตกน้ำ ไข่แดงไข่ดาวหันไปมองตามเสียง ก็เห็นกระต่ายกำลังจะจมน้ำ ไข่แดงจึงยื่นไม้พายในเรือให้กระต่ายจับ แล้วดึงกระต่ายขึ้นมา กระต่ายบอกว่า ที่นี่น่ะเป็นป่ามหัศจรรย์ ทั้งสัตว์และต้นไม้ที่นี่พูดได้ แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เจ้ากระต่ายพูดต่อไปว่า เพื่อเป็นการตอบแทนคุณของเธอ ฉันขอมอบถุงวิเศษให้กับเธอสองคน ไม่ว่าเธอต้องการได้อะไร เพียงแต่เธอนึกในใจ แล้วเอามือล้วงเข้าไปในถุง เธอจะได้สิ่งนั้นทันที พูดจบแล้วเจ้ากระต่ายก็ลงจากเรือแล้ววิ่งไป ไข่แดงกับไข่ดาวก็เดินเข้าไปในป่ามหัศจรรย์ เอ๊ะ น้องไข่ดาว รู้สึกว่าแผ่นดินไหวหรือเปล่า นั่นน่ะสิพี่ไข่แดง ไม่หรอกจ้ะ เจ้ายักษ์กำลังเดินมาต่างหาก ต้นชมพู่บอก ฮ่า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  เจ้ายักษ์หัวเราะ น้องไข่ดาวหนีกันเถอะ ไม่ต้องกลัว ฉันเป็นยักษ์ใจดี ฉันชื่อกำแพงจ้ะ เจ้ายักษ์พูด ขณะช้อนมือให้ไข่แดงและไข่ดาวนั่งบนฝ่ามือ มานี่สิ ฉันจะพาไปเที่ยวปราสาทของฉัน พี่ไข่แดงได้กลิ่นอะไรเหม็นๆไหมจ๊ะ เจ้ายักษ์กำแพงยิ้มอายๆ เอามือปิดปากและพูดว่า กลิ่นปากของฉันเองละจ้ะ ฉันไม่รู้จะทำอย่างไรดี ไข่ดาวก็บอกว่า ก็แปรงฟันสิ ให้ฟันสะอาดจะได้ไม่มีกลิ่นปากไงเล่า เอ๊ะ แล้วเอาแปรงสีฟันยาสีฟันจากไหนให้เจ้ายักษ์เล่าพี่ไข่แดง อืม ก็เอาจากถุงวิเศษยังไงล่ะ ไข่แดงตอบ ไข่ดาวนึกขอแปรงสีฟัน ยาสีฟันให้เจ้ายักษ์ แล้วก็หยิบแปรงสีฟัน ยาสีฟันออกมาจากถุงและส่งให้เจ้ายักษ์ แล้วไข่ดาวก็สอนให้เจ้ายักษ์แปรงฟัน ต้องแปรงฟันอย่างนี้นะจ๊ะ ปัดบน ปัดลงข้างล่าง ปัดล่าง ปัดขึ้นข้างบน ถ้าเป็นเด็กอย่างฉันแล้วก็ต้องแปรงฟันแบบถูฟันไปมา เจ้ายักษ์ก็แปรงฟัน แต่แปรงแค่ฟันข้างหน้า ไข่แดง ต้องบอกแปรงฟันข้างในด้วย อย่าแปรงแต่ฟันข้างหน้า ไข่ขาว ใช่ ต้องแปรงให้หมดทั้งปากเลย ฟันจะได้สะอาดทั่วทั้งปากไง เจ้ายักษ์บ่น ดูสิเนี่ย แปรงฟันตั้งแต่ชั่วโมงแล้ว ยังไม่หมดปากเสียที นั่นน่ะสิพี่ไข่แดง เจ้ายักษ์กำแพงแปรงฟันตั้งนานแล้วนะ ไข่ขาวพูด ไข่แดงทำท่าคิด อ๋อ นึกออกแล้ว แปรงอันนี้มันเล็กเกินไป เจ้ายักษ์ตัวโตต้องใช้แปรงอันใหญ่ ใช่แล้ว เราตัวเล็กก็ต้องใช้แปรงของเด็ก ไข่ดาวพูด ไข่ดาวก็เอามือล้วงเข้าไปในถุง แล้วหยิบแปรงสีฟันอันใหญ่ออกมา เจ้ายักษ์กำแพงก็แปรงฟันด้วยแปรงสีฟันอันใหญ่ แค่ห้านาทีก็แปรงเสร็จ เฮ้ย สดชื่นปากจังเลย ไม่มีกลิ่นปากอีกแล้ว เจ้ายักษ์ดีใจ เจ้ายักษ์พาไข่แดงและไข่ดาวไปที่ตู้เก็บสมบัติ มีลูกกวาดช็อกโกแลตมากมาย หยิบกินตามสบายเลยนะ เจ้ายักษ์พูด ไข่ดาวพูดว่า คุณหมอฟันบอกว่าเวลากินอาหารกินขนมเสร็จแล้วต้องแปรงฟันด้วย ไข่แดงพูดว่า ใช่แล้ว ถ้าไม่แปรงฟันฟันจะผุ แล้วฟันก็จะหลอ เจ้ายักษ์ตอบว่า รู้แล้วล่ะ ต่อไปฉันจะแปรงฟันทุกวันเลย ทั้งหลังอาหารแล้วก็ก่อนเข้านอนด้วย จากนั้นเจ้ายักษ์ก็เล่นกับไข่แดงไข่ดาวอย่างสนุกสนาน จนตกเย็นไข่แดงกับไข่ดาวก็บอกลาเจ้ายักษ์กำแพง เราทั้งสองคนจะต้องกลับบ้านก่อน แล้วจะมาเยี่ยมเธอใหม่ ไข่แดงฉันจะคิดถึงเธอ เจ้ายักษ์ เวลาแปรงฟันฉันก็จะคิดถึงพวกเธอเหมือนกัน เจ้ายักษ์เป่าลมมาที่เรือ ซึ่งมีไข่แดงและไข่ดาวนั่งอยู่บนเรือ เรือก็แล่นชิวไป แล้วทั้งสองก็กลับถึงบ้านโดยปลอดภัย นิทานเรื่องนี้สอนให้น้องๆรู้ว่าเราต้องแปรงฟันสม่ำเสมอนะคะ ถ้าเราไม่แปรงฟัน ฟันเราก็จะผุแล้วก็มีกลิ่นปากเหมือนเจ้ายักษ์ปากเหม็นนั่นเอง โปรดกดติดตามเพื่อรับฟังนิทานสนุกๆจากพี่นานาได้ใหม่นะคะ และเป็นกำลังใจให้พี่นานาด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย